สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมอยู่ต่างประเทศและในประเทศนะครับ ณ เวลานี้กลับมาพบกับผมช่องบ่าวอุดรพาเพลินและเพจบ่าววิวแฟนเพจนะครับ ณ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17.55 น. แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารายงานสภาพอากาศ สภาพอากาศประจำวันนะครับ วันที่ 25 กุมภา 2568 นะครับ ระหว่างเวลา 18.00 ของวันนี้ถึงเวลา 18.00 ของวันพรุ่งนี้นะครับผม ภาคเหนือนะครับ เราจะไปเริ่มที่ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนืออากาศจะเย็นลงในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิจะลดลงอยู่ที่ 1-2 องศา ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์นะครับ โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับผม ส่วนภาคกลาง ฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่นะครับ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีนะครับ ถัดมาจะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ฝนจะอยู่ที่ 30% นะครับ ของพื้นที่ครับผม ถัดมาจะเป็นภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่เลยนะครับ ฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา กระบี่ และตรังนะครับ ต่อไปจะไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศจะเย็นลงในตอนเช้าครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับ ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ และขอนแก่นนะครับ ถัดมาจะเป็นภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออก ฝนเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 30 ของพื้นที่นะครับ ฝนของพื้นที่ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว และชลบุรีนะครับ และภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่เลยนะครับ ค่อนข้างมีฝนเยอะนะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะครับ ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศไว้นะครับ อาจจะมีฝน มีลมกระโชกแรงได้ตลอดนะครับ ต้องติดตามไว้ตลอดนะครับผม ถัดมาเราจะมาต่อกันที่ราคาทองคำ ณ เวลานี้นะครับ ทองคำแท่งนะครับ รับซื้ออยู่ที่ 46,750 บาทนะครับ ขายออกอยู่ที่ 46,850 บาทนะครับ ส่วนทองรูปพรรณนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ 96.50% เหมือนกันนะครับ ทองรูปพรรณจะรับซื้ออยู่ที่ 45,904 บาทนะครับ ส่วนขายออกจะอยู่ที่ 47,350 นะครับ สำหรับราคาทองคำนะครับ เราจะไปต่อกันเลยนะครับ เราจะไปต่อกันที่ข่าวกีฬาที่จะแข่งขันในค่ำคืนนี้ที่น่าสนใจนะครับ กีฬาที่จะแข่งขันในค่ำคืนนี้ที่น่าสนใจก็น่าจะหนีไม่พ้นนี้นะครับ บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ณ เวลาตี 2 ครึ่งนะครับ หรือว่า 2 นาฬิกาจุด 30 นาทีนะครับ ไบรตันจะเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธนะครับ ถัดมา <laughs> คือท่านผู้ชมครับ มีลูกสาว <laughs> มีลูกสาวมาด้วยครับ คู่ที่สองนะครับ จะเป็นทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับ จะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่านะครับ คู่ที่สามจะเป็นทางวูฟแฮมตันนะครับ เปิดบ้านพบกับฟูแล่มนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายจะเตะในเวลาตี 3 15 นาทีนะครับ จะเป็นทางด้านเชลซีพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ นี่คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ลูกสาวมาเล่นด้วยอีกแล้ว พ่อก็จะประกาศอ่านข่าว ลูกสาวก็จะมาเล่นด้วยครับ ดูดื้อมากเลยเนี่ย เฮ้ย น้องรอแป๊บนึงได้ไหม ถัดมาก็จะเป็นโคปาเดลเรย์นะครับ ของสเปนนะครับ จะเป็นทางด้านบาร์เซโลนานะครับ เปิดบ้านเจอกับแอตมาดริดนะครับ และโคปาอิตาเลียคัพนะครับ หรือว่าอิตาลีนะครับ อินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านพบกับลาซิโอนะครับ ว้าย ลูกสาวมาอีกแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มีคนมากวนแล้วครับ นี่ครับ นี่ลูกสาวนะครับ ชื่อน้องมีตัง <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ